สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้หวานจะมาปอกทุเรียนจ้าเห็นไหมคะทุเรียนภูเขาไฟจ้า ช่องเล่าเรื่องต้นไม้บายครูเบนค่ะเขาฝากมาให้กินค่ะเพื่อนๆจ๋าเขาฝากมาให้2 ลูกค่ะอีกลูกหนึ่งมันย่ำกว่านี้จ้าเขาให้กินวันเสาร์จ้า3 คนพ่อแม่ลูกก็กินตั้งแต่วันมาถึงจ้า วันนี้ นี่อาจจะไม่ทำวันเสาร์จ้ามาปอกวันเสาร์จ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยววันต้องนี่มันมีอุปกรณ์นี่ไม่มีมีดนะคะมันต้องใช้มีดค่ะมีประแจไขควงด้วยนะคะแต่แล้วก็ถุงมือจ้าเพื่อนๆแล้ววันต้องใช้เวลาหน่อยค่ะใครหิวก็กินข้าวกับพ่อลุงไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ้าเนี่ยทอดปลาสลิดค่ะ แจ่วบองอีแม่แล้วก็ผักค่ะ แล้วก็แกงเห็ดด้วยนะคะเพื่อนๆจ้า รอหวานปอกทุเรียนด้วยนะคะมันจะมีแกงเห็ดด้วยจ้า เราอาจจะ ทำทุเรียนก่อนแล้วอาจจะเอามาทำไว้ข้างบนนี่แหละค่ะแกะให้เพื่อนๆดูค่ะเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะหวานจะทำได้ไหมค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆมาพร้อมเหงื่อเลยจ้าเพื่อนๆจ้ามีเพลงมา เสน่ห์มีอะไร มีเพื่อนๆมามีเพลงมาค่ะเพื่อนๆอาจจะพูดดังๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเห็นไหมคะอุ้ยมันทำได้นะคะมาพร้อมเหงื่อดูสังเกตค่ะอาจจะพูดดังๆนะคะเพื่อนๆจ๋ามาก็เอาสักหน่อยนะเพื่อนๆนะเห็นไหม อุ้ยชื่อเรื่องนั้นล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเพลงดังขึ้นพอดี เห็นไหมคะเพื่อนๆมาพร้อมเหงื่อจ้า ขอโทษค่ะ แล้วแต่จะเป็นไปเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้ย กำลังจะทำอันนี้อยู่จ้าเพลงดังจ้าบ้านติดวัดต้อง น่าจะมีงานนะจ้าเพื่อนๆมันเลยเสียงดังเนาะต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ้า ตามภาษานี่แหละค่ะเหงื่อก็มาพร้อมเหงื่อนะคะพักใหญ่อยู่ ไปสู้อยู่พักใหญ่ค่ะก็เลยได้มาแบบนี้ค่ะ มันจะมีเพลงอาน้อยอาแนงอยู่นี่เนี่ยค่ะโอ้ยงามงามค่ะเพื่อนๆงามมากจ้า อยากให้เพื่อนๆได้กินจังค่ะเพื่อนๆจ้า เปลือกก็ไม่หนานะคะเพื่อนๆ กลิ่นไม่ฉุนไม่แรงนะคะเพื่อนๆแต่หอมอร่อยจ้า หอมหวานอร่อยเลยจ้าแมลงวันเอาไว้ให้คนกินเถอะขอ จะมากินก่อนแล้วจะเอาออกยังไงทีเนี้ยเพื่อนๆพ่อลุงก็ไม่อยู่ ลุงให้ไปส่งถ่านจ้ะตะกี้เขามาซื้อปลาไปซื้อปลามาโอ้ยหวานไปขายปลามา ให้ไปจับปลาเขาโทรมาซื้อถ่านก็เลย ให้ลุงไปส่งถ่านจ้า เอ้ย <laughs> เกือบไม่ได้กินเพื่อนๆทนเอาหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ เราต้องทำอย่างนี้อีกเนาะเห็นไหม เห็นไหมคะ อดทนเอาหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวได้กินค่ะ โอ้ช้ำเลยทีเนี้ย ทำกินหรอกไม่ทำขายหรอก เอาที่สบาย <laughs> ช้ำเลยเพื่อนๆ ของเขาดีๆนะคะ เห็นไหม เอานี้ก่อนนะคะเพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ การทำไม่เป็นจริงๆค่ะ เห็นไหมคะเหงื่อไปกับเหงื่อเลยจ้าเพื่อนๆ เห็นไหม ทำแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกก็จบนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เป็นยังไงล่ะทีเนี้ยช้ำเลย โอ้ยมีดก็จะหล่นใส่เท้าเด้นี่ เห็นไหมคะ เพื่อนอุ้ยแมงวันเลยจับ เพื่อนๆดูสินิ้วหวานไปจิ้มเอา กินได้ เฮ้ย มีคนอยากกินนี่ค่ะ <laughs> โอ้ย บลันดีสีทอง ตอนทำก็ไม่มีเสียงเพลงละค่ะ พอทำแล้วมันมีเสียงเพลงค่ะ ก็ เอามันๆไปตามกันเลยจ้า เพื่อนๆจ้า เนี่ยค่ะ โอ้ยสวยๆงามๆไปอยู่ข้างล่างรอนะคะ เดี๋ยวเจ็บค่ะ เดี๋ยวเจ็บนะคะเพื่อนๆจ้า เห็นไหมคะ พูดอะไรก็เมื่อยแล้วนี่ เมื่อยปอกทุเรียนนะคะ เพื่อนๆจ๋าไม่ได้เมื่อยพูดหรอกจ้าเห็นไหม ดูเหงื่อ <laughs> คงไม่ได้ยินหรอกเนาะเพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงไหมคะ ตอบหน่อยจ้าอาจจะพูดดังๆทับเสียงเพลงนะคะ แมงวันไปหาหลับหานอนมั่งเถอะ เห็นไหมคะอู้อย่างงามค่ะโอ้ยอย่างงามค่ะเพื่อนๆ ทนเอาหน่อยนะคะ ทนเอาหน่อยนะคะ เดี๋ยวได้กินค่ะ เพลงก็มาพอดีค่ะ คนก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพลงมาแล้วก็จัดสักหน่อยค่ะ ครี อย่าถือสาหวานนะคะเพื่อนๆ อุ้ยงามฉ่ำเม็ดแก่ค่ะ เม็ด เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยค่ะ <laughs> ช้ำจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆอันจะกินให้ดูค่ะ เสียดายค่ะ ทนเอาหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพลงมาพอดีค่ะเพื่อนๆ อาทิตย์สบายค่ะ จัดมาเลย กริ๊วกริ๊วจัดมาเลยค่ะ นะคะ นะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ชิมด้วยกันค่ะ นะคะ ไหนอันไม่ให้ได้ยินเสียงเพลง มันได้เยอะมากค่ะเพื่อนๆจ้า อ่ะนะคะ มันไม่ได้สีเหมือนในโทรศัพท์นะคะ ในกล้องนะคะ เห็นไหมมันอยากมาเนาะเพลงอยากมาแล้วก็ใส่มันซะเลยจ้ะ นี่เห็นไหมคะดูเม็ด อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ้า เนี่ยค่ะ ขอบคุณ ครูเบนมากๆนะคะ เรื่องเล่าเรื่องต้นไม้ค่ะเพื่อนๆโอ้ยขอโทษจ้าลืมชื่อบ้านเพื่อนค่ะ ขอโทษนะคะ นะคะ <laughs> อาจจะกินให้เพื่อนๆดูภูหนึ่งค่ะเห็นไหม อันนี้สงสัย เปลือกมันมาติดด้วยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> เอ้ยเป็นสีนี่ เป็นสีนี่นอนางเอ้ย แบทอย่าให้ปิดคลิปนะตีลังกาเลยเนี่ยเดี๋ยวเพลงเนี้ย ค่ะเพื่อน อร่อยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ชิมโอ้โหเหงื่อเข้าตาไปสู้กับทุเรียนมาค่ะ เห็นไหมคะ ไปสู้กับทุเรียนมาจนเหงื่อเข้าตาค่ะทั้งปอกทั้งเต้นค่ะ แซ่บค่ะ จะเอาคำเดียวเลยนะคะ มา ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋า